ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะไป AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่นะครับที่จะมีภาษาไทยเร็วๆนี้นะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า ODIN VALHALLA นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยตัวเกมเปิดให้บริการวันแรกอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับวันที่ 29 เมษายนเนาะก็สำหรับวันนี้นะ 30 เมษายนนะครับคุณยาโบได้จัดไปอีก 100,000 บาทนะครับตอนนี้เนาะก็ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยเติมไปแล้วประมาณ 90,000 เพชรนะครับแล้วก็ใช้หมดไปแล้วกับการทำไอเทมนะครับแล้วก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 120,000 เพชรคุณเดียบอกว่าจัดเปิดกาชาให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเหลืออีกประมาณ8แพ็คก็ จะได้อีกประมาณเท่าไหร่ประมาณ 48,000 เพชรซึ่งเหลือไว้ทำของเพราะฉะนั้นแสนบาทเนี่ยมันจะได้ประมาณ 400,000 กว่าเพชรนะครับโดยประมาณเนาะแล้วก็วันเนี้ยตอนแรกกำลังคุยกันว่าโอ้โหแม่งเมื่อวานคือไม่ได้สัตว์ขี่เลยนะครับแต่ว่าเผอิญว่าคอลเลกชันมันค่อนข้างเยอะแล้วสังเกตตัว common เนี่ยเต็มแล้ว 14/14 ใช่ไหมตัวเขียว 14/14 เนาะตัว rare เนี่ยสีฟ้าเนี่ย 26/28 ใช่ไหมแล้วก็ตัวม่วง epic ครับก็ 12/20 ซึ่ง คอลเลกชันมันได้ค่อนข้างเยอะแล้วสำหรับสัตว์ขี่ใช่ไหมคุณเดโบก็เลยบอกว่างั้นไปเปิดเอาคอลเลกชันของเสื้อดีกว่าเพราะว่ามันได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็กะว่าเก็บคอลเลกชันนู่นนี่นั่นให้มันแบบได้เพิ่ม status มาแล้วก็ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ตัวของเสื้อสีทองมาอีกหนึ่งตัวเนี่ยมันจะได้เอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมก็บวกตีเร็วแล้วก็บวก cri 2% อีกนะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้จัดประมาณ 220,000 เพชรนะครับเต็มข้อเลยละกันเนาะแล้วก็ที่เหลือคือเอาไว้ทำของนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันตอนนี้ ID ของคุณเดียโบเนี่ยอยู่เซิร์ฟเวอร์ Valhalla 04 นะครับอยู่เซิร์ฟเดียวกันกับผมเลยแล้วก็ถ้าเป็นอันดับในเซิร์ฟเวอร์นะครับเรื่องของเลเวลเนี่ยเมื่อวานนอนหลับกันนะครับก็ติดอยู่อันดับ 10เลเวล 41 นะครับนี่อันดับ 10 คุณเดียโบ แล้วก็อันดับ 1 ของเซิร์ฟตอนนี้เวล 46 นะครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็ตามทันนะครับคิดว่าเนาะแล้วก็เรื่องของอันดับพลังเนี่ยนะครับเป็นอันดับ 2 ของเซิร์ฟเวอร์พลังอยู่ที่ประมาณ 18,853 อันดับ 1 เนี่ยพลัง 29,000 ซึ่งอันดับ 1 เนี่ย Hard Sell ครับชื่อคุ้นๆหรือเปล่า นะครับเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังนั่นเองเนาะก็ ประมาณนั้นละกันผมไม่แน่ใจว่า แบบอันที่จริงก็คือ2กิลเนี้ยเป็นกิลลูกกิลแม่กันนะแล้วก็อันดับโลกนะครับเป็นอันดับโลกนะครับเรื่องของพลังเนี่ยอันดับโลกคุณเดโบอยู่อันดับ 7 ของทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่แบบว่าใกล้ๆกันแล้วแหละใกล้ 20,000 แล้วแหละเดี๋ยวรอทำของอีกนิดหน่อยนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตึงๆนะขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันนะครับวันนี้นะขอให้ทอง <laughs> ขอให้ทองอีกสักนิดนึงแล้วกันเมื่อวานก็ 200,000 แตกทองไงวันนี้คุณเดโบบอกว่าคือไม่ได้กะว่า จะให้มันได้ทองนะแค่เก็บคอลเลกชัน แค่เก็บคอลเลกชันนะแต่ใจผมแม่งมันต้องได้แล้วอ่ะเพื่อน นะอันนี้เก็บคอลเลกชันของแฟชั่นนะครับเมื่อวานคือเปิด ตัวไอ้นั้นไปอ่ะไอสัตว์ขี่อ่ะแม่ง 600,000 ไม่ออกเลยคอลเลกชันเกือบเต็มอ่ะ อันนี้เกลือครับ ไป อันนี้ เซิร์ฟ เกลือโอ้โหชาวบ้านหนึ่งมาหนึ่งคนครับ โอ้รีเชต ของแท้ ความรู้สึกเมื่อวานเลยคือแบบแม่งสิ้นหวังจัดอะ <laughs> มันไม่มีดาบทองมาเลยอะ เออ เอ้ยแหลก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 มีโอกาสอยู่ วันนี้ขอให้ทองเบิ่มๆครับโอ้ สมพรปากนะครับ ขอดูหน่อย ผมเห็นออร่าแดงๆมีโอกาสอยู่ นายกองหนึ่งมา ไป ผมว่าขอแบบสลับสักนิดนึงแล้วกัน โอ้โห คุณพี่ ไป เปิดอันนี้10เปิดอันนั้น1แล้วกัน ไป1โอ้โห คือกะว่าอย่างน้อยแม่งมีม่วงนะเว้ย ไอ้อย่างน้อยมึงมีม่วงให้กูหน่อยได้ปะ หมดไป 20,000 เพชรครับ โอ้โหมากอด เช็ดเค ปรับ What คือคอนเซปต์แม่งเหมือนเดิม ไอ้ให้เกลือเหมือนเดิม อือหือ คือดาบทองออก2เล่มอะตอนเนี้ย <laughs> โอ้โห ใครสายฟรีได้ทองได้ม่วงนี่คือแบบคุณพี่แบบสุดเกิน ต้านแล้วอะ โอ้โหมึงก็เกินไป โอ้โห ที่เราเปิดมานี่คือประมาณ 50,000 เพชรแม่งทองออก2 <laughs> กูว่าเปลี่ยนที่อยู่ดีกว่าพี่ไป แปลกๆแล้วว่ะ โอ้โห รอบก่อนเปิดหน้าทางเข้าอ่ะแล้วมันได้ทอง ดูข้างหลังนี่เหมือนกัสเลยครับ โอ้แล้วออร่าดูดิเพื่อนดูออร่าเราสิ ความสุลต่านนะไอ้เหี้ยมึงก็สักหน่อยไหมล่ะสีทองสีทองอย่างเงี้ย เกลือจัด เฮ้ยวันนี้ต้องมาแล้วทองสัตว์ขี่ แต่ว่าแบบ คุณเดโบอยากให้เปิดตัวคอลเลกชันอันนี้ครับ แต่แม่งเกลือพอๆกันเลยอะทองมาแล้ว มับโอ้โห นายกองสอง มีบอก rate ไหมมีบอก rate หน้าเว็บครับ สีฟ้า 1% อ่ะ สีทอง legend 0.01 เปอร์สีม่วง 0.1 เปอร์ คือแบบสีม่วง1ในพันสีทองคือ1ในหมื่นน่ะ แม่งโหดแบบ โคตรโหด อันนี้คือหวังม่วงนะ แม้นวะคุณเดียโบหนักเลย สัตว์ขี่เรายังได้ประมาณ12บวก4เป็นประมาณ16ตัวเว้ย เชี่ยแสนเพชร แม่งฟ้า3ตัว โอ้โห ผมนี่ crazy เลยครับ เฮ้ยมึงจริงปะเนี่ย มับ อู้ ไอ้เหี้ยเฮ้ย ม่วงหรือทอง ถ้าทองนี่ฮาเลยนะ ม่วงไอ้เหี้ยโอ้ย แม่งเอ้ย คืออยากได้ทองแล้วเปลี่ยนไปเปิดสัตว์ไงคุณดิโบบอกว่าเอาคอลเลกชันมา เฮ้ย มีกำลังใจ ขึ้นมานิดนึง โอ้โห โอ้ยอยากให้มีลุ้นหน่อย โอ้ มับให้ มับอุ้ย เปลี่ยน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 ล้างดวงก่อน อย่างน้อยม่วงมา2ม่วงมา3ก็ยังดี ถ้าทองจะเห็นดวงตาสีแดงคู่ก่อนอ๋อเหรอ คือมันจะเห็นแบบ อ๋อ เข้าใจแล้วคือปกติถ้าเป็นสีม่วงคือมันจะเห็นแค่ เป็นแอนิเมชันใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสีทองคือมันจะเห็นดวงตาคู่สีแดงแล้วก็เป็นแอนิเมชันด้วยใช่ไหมโอ้โห ขอความเกลียจงสถิตอยู่กับท่านเลยตอนนี้มาหน่อยดิ เมื่อวานแม่งทองออกเยอะกว่านี้ อันนี้คือสุดๆไปเลยเพื่อน เมื่อวานมีทองคู่อยู่นะ ชึบ อุ้ย3ดอกมาดิเพื่อน มับ มับอ๋อ เอ้ย เอ้ยโอ้โห คือมันต้องหลุดมาสัตว์บ้างดิวะสักตัวหนึ่งอ่ะแบบให้เราลุ้นหน่อย เช็ดเค สุดจัด คือเกลือแบบ my god เดี๋ยว100,000ไปผสมครับ ขอสัตว์อีกหนึ่งตัวหน่อยมะ โอ้โห คุณพรี เช็ดแค่ มันดูจากดาบได้ไหมวะ มา ฮับ โอ้ยนึกว่าจะมาเป็นแอนิเมชันแม่ง <laughs> My God หลอมหน่อยเพื่อน เมื่อวานดวงดีกว่านี้อยู่นะวันนี้แม่งสุดจัดเลยเพื่อน คุณได้บอกว่าเฮ้ยเอาจริงนะแม่งเล่นฟรีก็ได้พลังไม่ได้ต่างกันมากหรอก ของผมเป็นสายฟรีตอนนี้พลังอยู่ประมาณ 9,000 น่ะคุณเดียโบเติมไป 400,000 นะครับพลังอยู่ประมาณ 18,000 จะ 20,000 แล้วแหละแต่ว่าความเก่งมันก็ต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะถ้าจะพูดตามตรง โอ้โห เชี่ย เอาแบบ ทำไมตัว ม่วงมันมา1ว่ะ เชี่ย 100,000 นี่แบบมิดจัด สายฟรีเล่นไปเถอะครับของแทบไม่ต่างกันเลยใช่ไหมคุณเดียโบ โอ้โห แม่ โอ้ไม่มีแอนิเมชันเสือเขี้ยวดาบว่ะ ขอวาร์ปกลับบ้านเท่ๆหนึ่งครั้ง อยู่ในบ้านแล้วนี่ว่ะ หาที่เปลี่ยนหน่อยดิ วาร์ปไปหา เสีย 2,000 อีก กูขอเท่หน่อยแล้วกันไป บัฟก็ให้เป็นไงขอลองเท่หน่อย มา มึงก็มาให้ม่วงสักตัวสองตัวก็ได้ ผมว่าผมต้องล้างดวงว่ะ ล้างดวงหน่อยว่ะ มับเขาให้ นี่ไงล่ะซื้อม่วงแม่งเลย มันก็ต้องม่วงแล้วแหละเพื่อน ถ้ามาเป็นแบบนี้แล้วมีดวงตาคือการันตีส้มใช่ไหมอันนี้คือม่วง โอเคอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำเอามาเก็บคอลเลกชัน เป็นไงซื้อม่วง โอ เค สองตัวหน่อยได้ไหม โอ้โห กูสิ้นหวังมากเลยอะ เฮ้ยผมอยากให้มันแบบมี ทองสักทองหน่อยวะ แม่ ไม่มีโอกาสนั้นเลย ถามจริงคุณพี่ อ่าฮะ เย็ดเค ลิบหลี่จัดเลยว่ะ คือแม่งชีวิตแบบเฮีย โอ้โห โอ้โห เห็นดาบแล้วอย่างสิ้นหวังอะ เลดอย่างสุด เยส เดี๋ยวพักขั้นโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับก็ เผื่อเพื่อนๆคนไหนเนาะอยากเติมเกมนะครับ ODIN Valhalla เนาะก็สามารถไปเติมกับตัวของร้าน GameStation Topup ได้นะครับเนาะผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางช่องด้วยเนาะก็เผื่อใครอยากเติมแนะนำเลยนะทั้งเติม ในตัวของหน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับเติมแพ็คในเกมก็ได้นะสามารถทักไปได้ที่ GameStation Topup นะครับกูพักเหนื่อยก่อนแป๊บหนึ่ง กูขอพักเหนื่อยก่อน โอ้โห แม่งเอ้ยเพื่อน มันมีดาบทองไหมกูพอลุ้นก็ได้อยู่อันนี้แม่งดาบไม่ทองด้วยดิ ไข่ก็ไม่ทอง เชี่ยเล่นเกมกาชานี่คือแบบ เลทโหดกว่า NC อีกใช่ไหม ปัญหาคือมันไม่มีการันตีด้วยไงใช่ไหม ไนโคมันยังมีแบบ การันตีแบบ10,000 บาทปะหนึ่งอัน แต่ว่าคุณเดียโบบอกว่าคุณเดียโบชอบเล่นเกมนี้มากกว่านะไนโคก็เล่นอยู่แต่ว่าชอบนี้มากกว่า ก็เลยแบบอ่ะจัดมาสักหน่อยไม่เป็นไร โอ้โหไอ้เหี้ยหมด3 4 5 หมื่นมั้ง กว่าจะออกทองให้กูเนี่ย เมื่อวานแม่งแบบทองสองทองมันยังพอมีนะเว้ย ทีเผลอไปโอ้โหทีเผลอกู ในกอง3ในกอง4 ผมบอกคุณเดียโบว่าเฮ้ย ผมว่าแม่ง มันต้องมีทองว่ะรอบนี้ก็เฮี้ยแล้วครับ ทองก็เฮี้ยแล้วเพื่อน แม่งหนักหน่วงจัดเลย เติมอีกคุณเดียบอกว่ารอวันที่1ก่อนนะครับ <laughs> รอวันที่1ก่อนใจเย็นไอ้หนุ่ม เหลือไว้สัก 20,000 ไหมคุณเดียโบเอาไว้ทำแบบ โอ้ เอาไว้ทำของอะไรเงี้ย ไอ้ยา แมน 200,000 ม่วงออก1กูจะเครซี่เลยแหละ แบบ หนักเมื่อวานคือว่าก็ออกเยอะอยู่แต่เป็นออกสัตว์ขี่ม่วงนู่นนี่นั่นไง โอ้โห คุณพรีแบบคุณพรีโหดมาก แล้วเมื่อวานตีบวกสีม่วง4ตัวแม่งไม่ติดสีทอง คือเลทนี่คือแบบของแท้เลยแหละ หรือว่าดวงหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้ววะ ซัดเลยแล้วกันมา ไอ้นายกองทั้งหลาย มันก็ต้องติดม่วงให้กูบ้างเหรอวะ7ตัว มับก็ให้ มีอยู่ตัวหนึ่ง รอบก่อน8ตัวติดม่วง1ตัวอันนี้7ติด1โอ้ สุดเกินว่ะ โอ้ เสียดายว่ะ เสียดายเสียดาย โอ้โหเราได้ม่วงมา3ตัวครับ ปัดที่โท1 2 3ได้3ตัวนี้มา 200,000 เพชรได้3ตัว คุณเดียโบจัดหมดเลยไหมอะเพราะว่าคุณเดียโบบอกว่าเอาให้หมดเลยก็ได้เพราะว่ามันยังเหลืออีก8แพ็คอีกประมาณ 48,000 ครับที่ยังไม่ได้เติมนะ ก็เลยคิดว่า เคี่ยเหลืออีก 20,000 ไว้ทำของเล่นไหม เอาสัก ขอแสงอีก1แสงอ่ะ ผมอยากเห็นสัตว์หน่อย เอ้ยกระตุก ผมเหลือไว้ให้10,000แล้วกัน มึงก็มาตัวเดียวให้กูเนาะ โอ้โห เงียบกิ๊บเลย พักเลยกูพอเลย พอเลยครับ โอเคเดี๋ยว น่าจะไว้ประมาณนี้เนาะ เหลือไว้ให้คุณเดียโบทำตัวหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะแบบเดือนหน้าคุณเดียโบอาจจะอัดต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เราต้องให้คุณเดียโบพาแบกดงแบกด่านด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเล่นพระบอกเลยว่าชีวิตแม่งคือโคตรหนังชีวิตอินเดียหนังแขกอะ่ะบอกเลยว่าแบบเดินตีวิ่งหนีบอสอะ่ะคือผมงงว่าเขาคิด quest ได้ยังไงแม่งให้พระแบบไปนั่งตีกับยักษ์อะ่ะ คือผมนั่งทำของนั่งอัพของตั้งนานนั่งตีแม่งตั้งนานคือเดินหนีอ่ะคุณเดโบแม่งฟันฟันฟันตายแต่แบบพระแม่งต้องนั่งหนีกว่าจะผ่านบอสได้ก็เลยแบบเดี๋ยวให้คุณเดโบไล่พาแบบ ทำตัวนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็เรียกได้ว่าถามว่าโอเคไหมก็ สำหรับผมผมไม่ happy นะแต่ไม่แน่ใจว่าคุณเดโบ happy หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่แหละไอ้เหี้ย100,000ทองไม่ออกม่วงออก3อ่ะ100,000ม่วงออก3กูจะบ้าแล้วก็ เกมเนี้ย มันโคตรเกลืออย่างหนึ่งคุณเดียโบบอกว่า คือผมก็นั่งอยู่กับคุณเดียโบเนี่ยแหละนะครับก็คือตีบวกของ ตีบวกของแตกแม่งหาย ตีบวกคุณเดียโบน่าจะตีบวกดาบแตก2อันนะครับทำของฟ้ามาตีบวกดาบแตก2อันอันนี้เพิ่งติด ไอ้พวกเคี้ยเนี่ยก็ตีแตกหมดความโหดคือประดับ การันตีขึ้นบวก1ไอตัวบวก2นี่คือมีโอกาสแตกแล้วคือหนักเลยหนักหน่วงบอกเลยนะครับแล้วก็ skill เนี่ยโชคดีที่ตีไม่แตกหลักๆคือของเกมเนี้ย หัวแตกหมด คือแม่งแทบจะทุกอย่างบอกเลยว่าโอ้โหอย่างเศร้า นะครับบอกเลยว่าใครขึ้นของเทพๆได้นี่คือแบบสุดเหมือนกันนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นปัจจุบันตอนนี้พลังคุณเดียโบถ้าอยู่ระดับ โลกเนาะก็อยู่อันดับ7นะครับเดี๋ยวทำของอีกแป๊บนึงแหละเพราะว่าเลเวลมันห่างกันไงคุณเดโบเลเวลประมาณ41ใช่ไหมอ่ะอันดับของอันดับ1มันเป็น46แล้วอ่ะเดี๋ยววันนี้น่าจะ 20,000 เหมือนกันนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปการเปิดกาชานะครับมาเดี๋ยวเรามาไล่ทำ quest ต่อเนาะ